เต็มเลกเต็มเลกมาแล้วทุกคนโอ้เลยบร้อยอเก้าหนูแดงอ๋อหวาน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 คักทุกคนคนนี้โอ้ยหวานแท้ามาอีกแล้วเนาะบางนาเล่มทุกคนาะ คือมือใหม่หมนะครับคุณนนอนหันอ่อนอยู่สบายดีนะครับคนนอนมือหนาวก็จิ้มใส่กลาบน้องนี่นะไม่ได้งลงคลิปด,ดุดเลยวนะ สบายดีสาวยูทูบทุกคนเด้อทุกคนเด้อวันนี้ครับพชิมาใส่กรับนะกลรับดูไว้ครั้งแรกของปีผ่านทูนนะผ่านลาน,นุ่งมาลุนนงกาน,นะนงอื่น เนืยวมาตามมันนี่ก็เป็นเนี้ยมากรูดนะทุกคนเดี๋ยวเบื่องวิธีใส่นะ ันนี่แเนี่ยก็มัดไว้นะเรียบร้อยนะทุกคนวิธีการใส่ใส่หลังเข้าไปนะทุกคนนะสมุนท่าน่อนี่นี ไปใส่หลังต่อไปเนาะนีะ่นะเดี๋ยวนี้มีซาจิแล้ทุกคนหอยเล็บมาเนาะนี่ cái tròn cái cái, cái này nó hỏi vẫn nguyên vải hoi lệch lép, mình chú mục quán ngon là kia khó khăn kìm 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 đây Phan vài không? mười lâu เดี๋ยว <laughs> lắng หลัง phải ไปก่อนนะทุกคนนะนี่ติดกัน หลังต่อไปลับมาอีกประมาณห้าสิบหลังอ่ะครมเต็มเม็ดหนึ่งนี่อาะใส่ได้น้อยเดียวอาหารลงมป็นคนในแฮตเต้กูเปร์กรับกับเมื่อยแล้วนะเดี๋ยวใส่หลังต่อไปอีกนะทุกคนนใส่หยุดก่อนเลยนะทุกคนนะกล้กะเตะเลยว่า ไหวมอสิต้แมงนีนะเราก็เข้ามากินนี่ผ่านถูนนั่งสองื่อยแล้วมันไปยัอย่างคิวยางคิวเราก็ใส่ม่ได้ลายหลังเติมนะคเราก็เคยถ่ายให้เบิ้งบนผู้หลักนะะวาคลิดมันสียาวเกินไปนะ ก่อนอกขึ้นไปยูดถึงนะ กรใส่กล like ับไปเรื่อยๆก็คนเดียวขึ้นไปหัวเจ้าผู้ที่ให้เบื้องอี้ก็หาขึ้นทางนั้นนะคิมมาสิยาวเกินไปนะเดี๋ยวขึ้นไปเจ้าผู้ที่ให้เบื้องอี้เองนะไปเบื้องดัคลองยี่เทิงผู้นะมีตัวเจี๊ยนนะทุกคนนะอยู่ในนี้เนาะบิดมาพับอยกินะโกนบกใหญ่เนาะเดี๋ยวสิมจุดเอาเจี๊ยนนะทุกคนนะใส่กระลับแลายสิมจุดเอาเจี๊ยนนะ เสียงกระนัยห้องอย่างนั้นเนาะคานเป,ป่ากำลังเจาะไปเด็กทุกคนเสียงกระนัยห้องเนาะเขาว่าชิมาใส่กระลับอยู่นี่นะอยู่เงาวเลยโอ้ยมันกินมากกระบอกนากทุกคนเข้าม,ามาเห็นเจียนาอยู่โ,โกนนี่เนาะต็นประเทศไทยเลยทนะุกคนในคะืนวันนี้ ไทยทางพุทะนำของนะนี่นี่ยังเห็นพวกข้างนะทวคนขึ้นไปถึงเห็นข้างนอนนำของนะขนะไเนาะขนาดรหองผ่านปราจอไปเนาะ

แล้วอู้หขันออกไปแล้วดูแล้วดูแล้วไม่ได้ให้มดูนะนได้สนได้ส้นมัไม่ดูขึ้นไมู่นดูดดูดันดูดนะดูดันก็เกยวพุนนไปหมดเแล้วเออไยาวมันมอะอ้บินพวงั้งเดิ Ừ, chứ mà chốt nè Nó đi bài Này nữa Nè, nè, bọc ngay Bỏ, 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 thương khu à Đi, chi con lấy, chi con lấy Chọc hoi như nè Ô ô, bấy lắm, bấy lắm, tôi Nó Ôi, thật lâu lắm đấy Thật xa mày luôn Bỏ hà này cơ Lùng dân tay hay như này Dế đó ไอ้เว้เดีบอโอ้ตัวบกใหญ่ไปหันตัวนึงนะเห็นบ่จากแ่วนั้นนะบุตรมันอยู่สูงเพื่อน่ะมันละบุตกสูงเพราะว่าป่ายนผูกมันอยู่ป่ายมันละไฟเรียกถึงมันมันออกก่อนเลยเอามันอยู่ไกลมันสีเผาตกลงมาเอาฟืนมาจุดตีๆติดเลยนะจนบกนี้มันดูดเอง ออกปลายเหมือนนักหนาเฮ้ยนะ่ะฮะว่าไปเบิรแล้วนวักคนรียบร้อยนะหนึ่งตัวอยากัดดีได้ถึงเกณฑ์วจะยญา ยังเยอะดูนังมันบ,บินออกสร้ละตูส้สางตู้มันใช่บ,าบา่อโคตัวนี้ก็มหัลหลังคูน,นะทุกคนเนาะเจียเขาได้นะโหน่าจุดียเจียกด้ออกโกนทึงบิดน,นะทุกคนเด้เจียตัวเดียวเนาะคืออะไรนะแถ่นี้เนะ ยังอีกกำลังสองสั่สามหลังนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาก็จะใส่ไปอีกนะสองสามหลังย่างขึ้นมาเม่ได้ถ่ายมือทุกคนปูสูงคนานะเหนื่นะอยเนาะเอาก็ไปใส่ต่ออีกสองสามหลังแนะนะล้วเขาก็จะลงไปเนาะทำมือลุ้นกันมืออนะืน่นเะ้อทุกคนเลยตอนเช้ามาดนะูมาเนาะ เดี๋ยวไปดูน้ำกันอื่นนะเดีย๋ยวาห่อใส่กระเนาแล้วก็ลงกลับมือแล้วเดี๋ยวดูน้ำกันอื่นเลย,ย,ยทุกคนเด้อสวัสดีตอนเช้าเด้อทุกคนเด้ออยากกับับในวันนี้นะดูน้ำกันแล้วทุกคนวันสิรษะหรือบ่มื่อกีนะ้กลับแล้ว เดื๋ยวยังกินมะโปรเมื่อวานนีนกินมะโปรน,น,น,นประเขาเนะี่ยเขาคนลนะเดี๋ยวไปลุ้น,นกันนะหลังนีงน้มีอาการน,นะกลาพายโอ้ยเรียบร้อยหนูยังไงนดิหนูคนลนะน mình đi nó thôi là lên khen bạn đó của tao hoan mà khôn nó mình nữa tìm lệch tìm lệch mà lẽ được hơn Hãy subscribe cho

นี่เก่ามันน้องหอยมันตัดกินกนะทุกคนเต็มสองแล้วหัวแล้วมาแล้วเด็เดี๋ยวทำบลรุลงหลังต่อไปนะทุกคนนะบลรุงหลังนี้นะทุกคนโอ้มีอาการทุกคนกลับหายเนาะกลับหาย โอ้เรียบร้อยทุกคนกระจนกระจนไปนะอ๋อหวาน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 คักทุกคนคนนี้กระจนนะเดี๋ยวห้างกลับก็นนะทุกคนนะดูหลังต่อไปนะผ่านต่ว่ากลับหายแล้วนะทุกคนนะ Đẹp lời thưa khuôn Ôi màn thế Mà ít nào nó bằng na liếm nó khuôn ạ Thì mày nữa, khuôn nó khuôn ạ nhỏ ổn chứ nặng มานมานมานมันเลยหนีหัวเลยยวลุ้นกันไปต้นทุกคนนะไปลุ้นลางต่อไปทุกคนนะจัดไปสี่เต็มแลยนะมันนี้นะ ถืนะทุกคนอแล้วหลังนี้นะไปรุ้นหลังต่อไปนะทุกคนนะังนี้ลันบุติดนะทุกคนนะ

ของมึงอันนี้นะป่ะใส่ลงไปเนาะมือนเอ็งฟานอันนี้ะเอ็งฟานอันนี้นนหลังอ่านเลยพว <laughs> กรัดมาถ้าเอ้าถึงเมื่อคืนนี้ย เดี๋ยวเราไปลุ้นอีกหลังนึงนะทุกคนเนาะเจนั้นเนาะ บทลันนะลังเนะควหอยมันโจกินเนาะโอ้สิได้บทลันซันเหรอกรับไม่นะนีนึงมันเวียกรันหอยมันเต่งเนาะเด็ุ่นหลังต่อไปนะทุกคนเนาะใส่กับไว้นี่นะหลังนี้ม <animation> uh, ีอากาศเนาะ cặp phải nữa luôn nó cân ạ xe xuyết lắm liếp lối ô tô hình ả lệ mới cao màn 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 chân nó không oh, tự nhạy tự nhạy đi hành tạo của nó luôn lắng cho phải nữa. ลาภายอีกแล้วนะทุกคนผ่านเปล่าเพิ่อนก็คลยประยามหลันนะงนั้นันะโอ้เขายิ่งโอ้น่าเล็้ยงดีแั่ทุกคนโอ้โอ้โอโอปอดตะ้องน้อง สดลอนเลยไม่ไมอยังบตายซ้ำพอปดิดอะไรปะเยว่าตอโอ้ยสเต็ปคิดว่าเน่านะวนะโห่วันตบติบเลยทีเหงงปตายเอาสองหาแล้วนกะ็ปิดซีบก่อนลอยแนละ้วตอดมหมานมานหมานมยไม่ไม่ไม่เววันตกเมฆม มาบพวกใส่อยู่บนนี้นะทุกคนมันมานำะไตมานี่นะเดี๋ยวสิห้างกลับไปเลยหลังนี้มีอาการหลังนี้อาการเป็นว่าโอ้กระหลอกนะทนะุกคนนะกระหอกหรือว่ากระไน่ะะน,ะน,นะกระไนกระไน่ทุกคนมานมานมานโอ้โห นขิดสะล่อนนะคนเนาะคนไี้นะเซตไปคนละ,ะตัว,วนึงไปหลังต่อไปนะทุกคนนะักมาอีกแล้วนี่นเลยนะหมดกัดไปเลยโอ้หางล้

น้องจินสละนะครับผมหมยาลันจะเก็บมาแล้วนะมันเต็มน,ตนึงแล้วในไปเฮียตามลังต่อไปนะทุกคนูกระสูงทุกคนนะู้กรเลยนักระลับยังบหรายหลังไปได้นะทุกคนที่เถี่สันผูบยายค่อยด้วยนะ như thế nào lung nó đâu rồi นาสิพาทุกคนไปเอาปนลมมานยิงยิงกับหอกินหางอ้อยนะทุกคนเนาะเพราะว่าหอกมากลวยไปใสห่หางอ้อยเนาะไปห้อยใสย่อเอือไว้นะทุกคนเนาะ นะทุกคนดูเถอสันผูเนาะขึ้นนะเดี๋ยวเยายามอ้อมไปเอาก,ก็สซได้กลับลงเนาะทุกคนเนะาะยังอีกสองหลังนะเดี๋ยวพยายามหลังต่อไปนะวัาสี่สามกระลำใหม่คนระัพยายามังต่อไปนะทุกคน Hoạt động thương nó. Sắm xỉ lắng thương chứ lắng đó, thương Lui lắng này, thương này, thương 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 mà mà nó đi thêm nữa Thì thì lùm nữa Thì lại chỗ nó được rồi Bỏ lăn nó được người nữa Cô nhanh หอ้ยเก๋เป็นทุกคนตอเต็มร้านอ่ะเก๋เสียเซลไปเนาะบ้ถือนะทุกคนตอน,นะนะน,นตหลังสุดท้ายจนะ้ะเอาวกระสีได้และลงเมื่อแล้วนะทุกคนตอนนี้เนาะหนูแล้วว่ากระจนก็ได้หลายตัวอยู่แล้วทุกคนเนาะเอากระสีไปได้ไปถ่ายให้เบิ่งนะหนูกักว่าหนูอยู่น้ำอายนะอายไปทางนึงนี่แล้วเนาะ อบกระสีแดงยางกลับลงเมืองไปเลาะหากันนะทุกคนละขึ้นยื่สันพูเลยนะทุกคนนันนี้อันนี้นี่ฟังนี่สิเป็นของพวกของล่าสูงเนาะทุกคนเนาะตรงนี้เนาะมีสวนมันสวนอย่างนาะบางป่านะทุกคนเห็นทางลุ่มนี่มีสิเป็นสวนมันนะทุกคนเนาะ มอยากโฟกัสประดียนะเพระาะว่าบางป่าอีฟางนี่จะเป็นส่วนมันของราสูกนะทุกคนนะยีฟางนี่สิเนมลงไปสิเห็นนะเห็นเป็นหมู่บ้านเจ้าว่าเนมเห็นประเทศไทยนะนนทุกคนมีฟางนี่มีสิีน้ำน้ำผงนะ บางป่านะทคนเราจะถ่ายให้เบิง่งอยู่มันแตมันบางป่านะเดี๋ยวไปโซกบ่นกันนะถ่ายให้เบิ่งฝั่งนี้ติดกับประเทศไทยนะบ่มีซองเลยนะทุกคนเดี๋ยวไปโซกบ่นซูมให้เบิ่องนะ่ะบ่มีซองวางให้ซูมเลยนะทุกคนมนาะทางนี้นะ บว่าป่าหวังเนะเอาทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะทุกคนนะวาสิซูมมันประเทศไใดเบิ่งกับบุรุเบิ่งท่านะว่ามันบังป่าทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เลยทุกคนเนะฝากกดไลค์กดชอบกดซับสไครต์กดแชร์ให้ได้ทุกคนก็เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคลิปมองก็เดินๆอย่างไรเอาลงเท่านึงนะทุกคนนะเพราะว่าบวาซิซูไปถ่ายให้คลิปอันไหนนะทุกคนเดินๆแต่ไม่ออก ลาเท่านึงนาะเดี๋ยวชิปนาทราชีฟ้าทุกคนไปเบื้งจบพังอรอยนะทุกคนเนาะทำกวดไปอรอยอย่งกระหองนะกิมนี่ขอโจทย์ยงกใช่ไหมเนี่ยทุกคนนะเจอกันชิปนาเนาบ๊ายบาย